นี่เป็นท่า Sumo deadlift นะฮะ วันนี้เราเล่นขาตลอด หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะครับผม นี่ก็ถ่ายให้เห็นตั้งแต่เริ่มเซตท่าเลยนะฮะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวจะมีเสียงเทรนเนอร์คอย ไกด์ด้วยนะฮะ เนื่องจากใส่น้ำหนักเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นท่าที่เราเอาไว้ใช้เล่นก้นและขาด้านในนะครับผมดูนะฮะ ตั้งสตินะฮะ แล้วถึงจะเริ่มยกนะครับผม ก็ วันนี้คนเยอะนะฮะ ก็เวลาเล่นก็อาจจะต้อง ไม่หวั่นไหวนะฮะกับเอ่อเสียงรอบข้าง แต่ก็ทนไม่ไหวนะฮะ มีฮาบ้างอะไรบ้างนะครับผม เพราะว่าเทรนเนอร์เราหยอกตลอดนะฮะ ท่านี้จะง่ายกว่าท่า chair squat ที่ลงไปก่อนหน้านี้นะฮะสำหรับผมนะครับ ก็เล่นได้ดีนะฮะ เราเล่นประมาณ สิบสอง ครั้งนะครับ สี่ เซตสำหรับ Sumo Deadlift นะฮะ ก็ ขอบพระคุณที่รับชมคลิปนะฮะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม